สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มอิโมจิไลค์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์พิมพ์คำว่า KMMKTH หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ KMMKTH ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ KMMKTH จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนตรงนี้นะคะ เลือกเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook กดกันไปได้เลยค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นบริการของเพิ่มไลค์อิโมจินะคะ ตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ก็จะเป็นรูปอิโมจินะคะ ขอเลือกเป็นรูปลักษณ์ด้านบนนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ในตัวลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเป็นโพสต์นี้และกันนะคะ กดตรงเวลาของเขามานะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 30 ใส่กันไป 30ค่ะ กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ รายละเอียดของการวางลิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปริมาณการสั่งซื้อและค่าบริการนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ มีถึง 5 ช่องทางกันเลยนะคะ ตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทเลยนะคะ กดจำนวนเงินและกดสั่งไปกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ยอดเงินจะขึ้นทันทีเลยค่ะ ในตัวโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะนำสลิปมาแนบเงินเข้าทันทีด้วยเช่นกันนะคะ ทิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการด้านในนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ มีตัว True Money อยู่ในบริการของตัวทิวเพย์ด้วยนะคะอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ สามารถสร้างซองอังเปาและนำลิงก์มาวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ นำลิงก์มาวางแล้วยอดเงินเข้าทันทีเลยค่ะ ตัวคริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศก็จะใช้คริปโต ตัวนี้โอนเงินก็สะดวกที่สุดเลยนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อ ไปดูโทษทีนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะ ตัว Lemon Oil ก็มีนะคะ Shopee Line มีหลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ มาดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเลือกให้เลือกกันด้วยนะคะ นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ มีการพบปะปัญหาใดก็สามารถกดเลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ มาดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ทั้งของ PC และ Android เลยนะคะ iOS ดาวน์โหลดได้ทั้งของ App Store และ Google Play เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอดอิโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMM ให้กันดูนะคะ